ตู้นู้นเด้อถ้าเกิดมาเอาอะอยู่ตู้นู้น
5 โมงเหรอ บอกว่า บุญแล้วครับจังไดเมีย บ่ถึง4 ทุ่มปานใดดอกว่า ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ กำลังมืด รถสองแถวเบิดแอดแสดแล้ว เหลือแต่รถทัวร์ครับ รถโดยสารบขส.ร้อยเอ็ด 5 โมงแลง6 โมงแลงมา รถสองแถวโดยสารก็เบิด เหลือรถเหมากับรถทัวร์ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ24ท่าน24คนขอบคุณหลายๆครับ ที่พากันแวะมาเบิ่ง ส่องคนเมืองสาเกตนครบขส.ร้อยเอ็ดครับ รอรถทัวร์ อุบลเชียงใหม่เข้าครับ อุบลเชียงใหม่สิเข้ามาก่อนรถลงกรุงเทพก่อนรถกรุงเทพ ก่อนอุบลกรุงเทพ สหพันธ์ทัวร์ครับนครไชยแอร์ ก็สิเข้าก็สิ ออกอยู่3 ทุ่ม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง20 ท่าน20 คน มุมนี้คือชานศาลา จอดรถ โดยสาร แล่นออกสู่ตัวอำเภอครับ แต่ว่ารถสองแถวเบิดแล้ว ชานศาลาก็เลยว่าง ยามกลางคืนก็สิแปลนเอิดเติดจั่งซี้ล่ะครับชานศาลาจอดรถ สิมีแต่สหพันธ์ทัวร์กับนครชัยแอร์เข้ามาจอดแทน กลางเว็นก็สิเป็นรถ แล่นออกสู่ตัวอำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆจอดตามชานศาลาสองฝั่งซ้ายขวา ส่วนนี้เป็นส่วนของด้านหน้าบขส.Roi Et ครับ รถทัวร์สองชั้นก็สิเข้าช่องในหม้องรถปิกอัพจอดบ่ได้ มันสูง สองชั้นบางยี่ห้อเข้าบ่ได้ ติด บางยี่ห้อเข้าได้ บางสายบางบริษัท ตกยามกลางคืนมาก็เตรียมตัวมืดโลดครับ ตามบ้านนอกคอกนาก็เป็นบรรยากาศลักษณะแนวนี้ บ่อึกกระทึกครึกโครมผู้คนบ่พลุกพล่านคืออย่างในเมืองครับ เป็นคนส่วนน้อยที่เดินทาง ก็สิเบิ่งออกเป็นวังเวงจักหน่อย แต่ยามกลางเว็นมันก็ยังวังเวงอยู่ เพราะร้อยเอ็ดมันเป็นจังหวัดบ่ใหญ่ จังหวัดน้อยๆเอาเปาะ ครับขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาทยอยเข้ามารับชม ทยอยเข้ามาเบิ่ง ช่องคนเมืองสาเกตนคร จังหวัดร้อยเอ็ด ถ่ายทอดอยู่บขส.จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นด้านหน้า ด้านหน้าตัวส่วนที่เห็นนี่เป็นรถทัวร์ขาขึ้น เอิ้นไปกินก็เอิ้นไปกินยามคนไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดจบพู้นแหล้วสิไปกิน เขาเจ้าโทรเอิ้นไปกินก๋วยจั๊บ ร้านดังเมืองร้อยเอ็ดครับ มาเด้อครับ มากินนำกัน ร้านก๋วยจั๊บพลสุวรรณ ร้านก๋วยจั๊บลูกค้าหลายเมืองร้อยเอ็ด เว้าชื่อให้เพิ่นจักหน่อยก่อน ห่าเพิ่นให้กินก๋วยจั๊บฟรี บ่ละเมิดเพิ่นดอกติเนาะ เอ่ยชื่อเพิ่นส่ำ อยากกินก๋วยจั๊บแซ่บมาร้อยเอ็ดร้านพลสุวรรณเด้อครับ ก๋วยจั๊บพลสุวรรณ ชื่อร้านพลสุวรรณนั้น แซ่บเทิงน้ำเทิงตอนเด้ ท่านสมครับ สวัสดีครับ คุณหนึ่งกัญญา ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่แวะมายาม กินข้าวแลงแล้วบ่ได้หยังกินแลงครับ บ่ได้ฮอดสุวรรณ มันเป็นชื่อร้าน ร้านก๋วยจั๊บร้านดังอยู่เมืองร้อยเอ็ด ชื่อร้านพลสุวรรณ ทันได้ไปฮอดพู้นจักเที่ยอยู่อำเภอสุวรรณมีแต่ขี่รถกายครับ <laughs> บ่มีแนวกิน มากินก๋วยจั๊บนำผมติล่ะ สั่งมาไว้หั่น เขาโทรเอิ้นไปกินอยู่เย็น ผู้ละเครื่องมากินนำกัน เบิดเทิง13แล้วครับ กินก๋วยจั๊บนำกันเด้อครับ สิว่าเอิ้นตั้งแต่คุณหนึ่งกันยา Channel เบิดหมู่แล้วครับ13คน ขอบคุณหลายๆครับ ที่พากันแวะ มา แวะมันคนไทย คนลาวคือข้อยต้องว่าแวะมาเบิ่ง แวะมาเบิ่งช่องคนเมืองสาเกตนคร สองเมืองนี่ นครก็แปลว่าเมือง ยังเอาเมืองใส่ทางหน้าอีกอยู่เดะ <laughs> คนไทยใช้ภาษาฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย เมืองสาเกตนครนั่น เมืองกับนครอันเดียวกันในความหมายเดียวกัน เมืองเป็นภาษาไทย นครเป็นภาษาบาลี นคารัง นคาระหรือนคร กรุงเทพมหานคร เมืองกรุงเทพ เมืองเทวดา กรุงเทพ เทพหรือเทวะมันแปลว่าเทวดา กรุงเทพ กรุงเทพมันแปลว่าเมืองเทวดา เมืองกรุงเทพ เมืองสาเกตนครแปลว่าเมืองลอยประตู ทางเข้าหลายทาง จังหวัด Roi Et กว่าสิได้ชื่อว่าจังหวัด Roi Et สาเกต สาเกตนคร เมืองลอยประตู เมืองเข้าหลายประตู หลายอีหลีเดะหั้น ทางเข้า บ่ได้มีทางเดียว ทางเข้าทางเดียวคือขวดเดะ ขวดมีทางเข้าทางเดียว ยกคันแทนาออกจากถนนแหน่ เฮ้ย อันนี้เขาเจ้ากั้นซุมแว่น คันซั้นน่ะมันบ่เบรก <laughs> ปานนั้นยังรูดตึ้มรูดตึ้มอยู่ <laughs> มันเป็นแยกเขาเจ้าเอามาเฮ็ดไว้กันรถแล่นบ่เบรก มันสิไปโคมกันกับรถทัวร์ รถทัวร์เขาเจ้าแฮ่งยาวแฮ่งขับยาก ถ้ามันไปโคมกันมามันสิยาก แต่มื้อวานมื้อก่อนก็โคมกันอยู่ฝนตก ถอยบ่เบิ่งกัน ไคอยู่มันรถโคมรถบ่แม่นรถโคมคน เดี๋ยวเด้อรับโทรศัพท์ก่อน เอาคุยเบิ่งหาจิกหากักโทรมา หาเขาอาบน้ำนอนท่า มันสิได้ฟ้าวไป อย่าปล่อยไว้ดน ใช้งานไปโลด โอ้อยู่ก็เป็นหวัดอีกแล้วผมเที่ยวนี้ ปีนี้ไข้3เที่ย4เที่ย ไข้สามเที่ยก่อนแม่นไข้โควิด ไข้เที่ยวนี้แม่นไข้หวัดอีหลีอยู่เบิ่งทรง มันบ่ครั่นเนื้อครั่นตัว ว่าเปิดช่องสิได้เป็นเถ้าแก่ช่องก็จะแม่นนานผ่านนานมีรายได้นำบ้านนำเมืองเขาเจ้า จักสิไปทำมาหากินหยังดอก คันสิไปเปิดช่องอีกแนวหนึ่งก็บ่มีเงินลงทุน มันได้ใช้ทุนหลายเขาเจ้าว่า ช่องแอมแวน เปิดช่องแนวนี้ลงทุนน้อย เดือนละ380เปิดช่องอีกแนวหนึ่งบ่แม่นเป็นล้านบ่บุ ลงทุน เปิดช่องแนวนั้นสิได้เร็วกว่านี้อยู่เย็น อันนี้มีแต่เสียกับเสีย เดือนละ380 380อยู่นี่ แม่น อย่าปากแห้งคนสิได้ยิน เซาเด้อบาด18นาทีแล้ว หากินก๋วยจั๊บก่อน มันสิอืด มาเด้อครับมากินก๋วยจั๊บนำกัน ไปก่อน